เอาเลย พามาเล่นนำกระฮอกน้อยอีกแล้วครับมื้อนี้ เอาตุ้ยนุ้ย พามาเล่นนำความน่าฮักของเจ้าตุ้ยนุ้ยพี่น้อง ตุ้ยนุ้ยมาแล้ว ตุ้ยนุ้ยมาทักทายพี่น้องแล้ว เอามาฮอดคือมาหันหลังให้กันแนวนี้บัดนี้ เฮ้ย ตุ้ยนุ้ย มาเม็ดถั่วไหมนี่ ได้ยินเสียงหมาพี่น้อง เขาจะจูงหมามา ขี้ย้านแล่นขึ้นกกไม้นี่ มาเอาเร็ว มาเอาเร็ว มาเอาถั่วเร็ว หมาเขาจะปล่อยโซ่พี่น้อง เพิ่นก็เลยย้าน ค่อนข้างจะขี้ย้านหน่อยหนึ่งมื้อนี้ ตุ้ยนุ้ย เพิ่นเหลียวเบิ่งหมา <laughs> เพิ่นเหลียวเบิ่งหมา หมา เขาจะเอาหมามากวน มากินแล้ว มากินแล้ว เขาจะบ่มากวนดอก เขาจะปล่อยโซ่หมา แล่นไล่หมา หยอกหมาอยู่ เพิ่นก็เลยขี้ย้านหน่อยหนึ่งพี่น้อง ตุ้ยนุ้ยเอ้ย กินมันกินคักกินแน่พี่น้อง กินบ่ฮู้ซาฟ้าฮู้ซาดินหยัง สายตาสิงเบิ่งหนำ <laughs> หนำเต็มคอเด้อพี่น้อง หนำเฮ็ดตุปุอยู่นี่ น่ารักดีขนาด เนื้อแทบสิหาหม่องออกบ่มีพี่น้องเอ้ย กินอิ่ม กินอุดมสมบูรณ์แฮง <laughs> ปกติคนย่างกายไปกายมาเพิ่นก็บ่ค่อยย้านดอกครับ ส่วนมากเพิ่นสิขี้ย้านหมาเนาะ เพราะว่าหมามันเป็นสัตว์ คือกัน ก็เป็นพฤติกรรมของสัตว์โลกเนาะพี่น้อง เห็นสัตว์ที่ใหญ่กว่าเพิ่นก็ย้าน สายตาเพิ่นจ้องเบิ่งหมาอยู่พี่น้อง เขาจะจูงหมามา <laughs> แล้วนั่งเฮ็ดกินตกปกอยู่บัดนี้ บ่สนใจหยังละ สายตาจ้องเบิ่งแต่หมาอย่างเดียว ก็จะจูงหมามาเล่นหลายพี่น้องยามนี้ อากาศมันดีเนาะ แสงแดดออกบ่ได้ แสงแดดออกนี่เขาเจ้าสิออกไปหาพาจูงหมาเล่นตลอด เกิดให้กระฮอกน้อยเกิดความย้าน เพิ่นก็บ่ค่อยกล้าเข้ามาใกล้ มีตัวเดียวนี่ครับที่เพิ่นเข้ามาคลุกคลีเข้ามาใกล้ เพิ่นบ่ค่อยย้าน ซึ่งมาเล่นนำเพิ่นประจำตัวนี้ เอิ้นเพิ่นตุ้ยนุ้ย ตุ้ย ตุ้ยคักตุ้ยแน่ ตุ้ยเฮ็ดตุปุอยู่พี่น้อง จนหาแถบเนื้อสิออกก็บ่มี เบิ่งเพิ่นหยุดชะงัก เหลียวเบิ่ง เหลียวเบิ่งหมา ก็สิจูงหมามาเล่น เพิ่นย้านหมาพี่น้อง กินคักกินแน่ กินเป็นตาแซ่บ สะออนผิวหนังเพิ่นพี่น้อง เกลี้ยงใสสะอาดขนาด ขนงาม เนื้อโตแทบสิบ่มีหม่องแป้ว หม่องแมง หม่องเป็นกากเป็นเกลื้อนเลย รักษาโตตนได้ดีขนาดเพิ่น กินแซ่บกินนัวกิน เบิ่ง เดี๋ยวสิเอาเม็ดถั่วให้อีก มาเอาเร็ว เอานี่ มาเม็ดถั่วนี่เร็วๆๆ มาไหม เพิ่นก็บ่ได้ย้านกะดอกกะเดื้อพี่น้อง ถ้าเกิดคนบ่กวน คือผมมาเล่นนำอยู่คุมื้อก็เข้าใกล้ได้ส่ำนี่แหละ สามารถเอาเม็ดถั่ววางลงให้ได้ แต่ว่าบ่ค่อยกล้าเอายื่นกับมือให้เพิ่น เพราะมันเป็นเม็ดถั่ว เพิ่นจะกัดผิด เพิ่นสิมากัดนิ้วมือเฮาพี้ เอากิน เพียงแต่ว่าเพิ่นบ่ให้แตะต้อง บ่ให้แตะเนื้อต้องตัวเพิ่นนะ เพิ่นก็เข้ามาใกล้ชิดเฮาแบบคุ้นเคยพี่น้อง ขนาดเป็นสัตว์ป่าสัตว์อันนี้เพิ่นก็ยังบ่ย้าน น่ารักดี ก็ใช้เวลาโดนอยู่คือกันพี่น้อง ผมมาเล่นนำกระฮอกน้อยอยู่นี่เกือบ 2 เดือน เพื่อสิเข้าใกล้ได้ส่ำนี้ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้จับเนื้อต้องตัวพี่น้อง เป็นพฤติกรรมของสัตว์ป่าเนาะ ก็ธรรมดา ของเฮาบ่ได้เลี้ยงเพิ่นมาแต่น้อย เพิ่นสามารถเข้ามาใกล้ มาให้ความใกล้ชิดเฮาส่ำนี้ได้ ก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้อง เก็บเอาภาพบรรยากาศ เก็บเอาความน่ารักมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ สายตาเพิ่นเหลียวเบิ่งคนที่แล่นกายไปกายมาเลยพี่น้อง เขาเจ้าออกมาย่างเล่น ถือว่าสายตาอ่อนโยนอยู่พี่น้อง สายตาบ่ขี้ระแวงปานใด แฮ่งมาเล่น แฮ่งมาเกิดความผูกพัน แฮ่งใกล้ชิดพี่น้อง มื้อใดบ่ได้มาเล่นนำก็คิดฮอด ความน่ารัก ความอันนั้นของเพิ่นยังคัก เป็นตาสิอ่อน คันแม่นไปเลี้ยงได้นำบ้าน ผมก็สิเอาไปเลี้ยงอยู่บ้านอยู่เรือนนำพู้นแหละ อันนี้ เพิ่นบ่ให้จับเนื้อต้องตัวเพิ่นครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพิ่นคุ้นเคยแนวนี้ มันก็เป็นตาเลี้ยงง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ให้อาหารไว้ถิ่มไว้ เพิ่นก็สินั่งกินอยู่จั่งซี้แหละ กินแล้วก็สินอน อ้วนคักอ้วนแน่ อ้วนจนเฮ็ดตุปุอยู่ ปานตุ๊กตาพี่น้อง ปานบ่แม่นของแท้นะ คล้ายๆ ตุ๊กตาที่เขาเฮ็ดมาขายนำช็อปนำอันนั้น นำร้านค้า เป็นตุ๊กตากระรอกกระแต เขาเฮ็ดคล้ายๆ กันเลย แต่ว่าตัวนี้มันมีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ เป็นของจริง ของที่มีชีวิต มันก็เลยเป็นอิหยังที่ว่าน่ารัก อยากจับเนื้อต้องโตเพิ่นเล่นพี่น้อง ก็สิเฮ็ดตุปุ <laughs> คือสิหนักขนาดนี้ Good morning Joe. หมู่มา หมู่มาก็ไล่ตีหมู่เลยพี่น้อง หวงอาหาร บ่ให้หมู่กินนำ เอาไปตัวนี้นะ เขาเอากินเปิ้นปลานี่ มาเอาเร็ว มาเอาเร็ว หมู่เพิ่นอยากเข้ามากวน บ่อยากให้หมู่มากวนน่ะ ไล่หมู่หนี <laughs> ไปแล้ว เออ ต้องใจอิ่มแล้ว โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า บ๊ายบาย ขอให้พระเจ้าคุ้มครองเด้อครับ ทุกๆ คนที่แวะเข้ามาเยี่ยม มาเล่น มาติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำนะครับ บ๊ายบาย